ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ไม่ต้องลงทุนทำง่ายรายได้หลักแสนร่วมเป็นหนึ่งกับพันธมิตรเบ็ดเวค่าคอมสูง 60% ลิงก์อยู่ที่ First Comment กดเข้าไปได้เลยนะครับ ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2020 ทางการมาติเนสลาอาร์เซนอลซบวิลล่า ลาแล้วอาร์เซนอลเอมิเลียโนมาติเนสนายทวารฝีมือดีเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของแอสตันวิลล่าเรียบร้อยนะครับโดยเซ็นสัญญากัน 4 ปี ค่าตัวราว 800 ล้านบาทแหละครับแอสตันวิลล่าทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวเอมิเลียโนมาติเนสผู้รักษาประตูชาวเยนไตมาจากอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการนะครับโดยนายทวารวัย 28 ปีซึ่งทำผลงานให้กับไอ้ปืนใหญ่ได้ยอดเยี่ยมในช่วงท้ายซีซั่นและก็คว้าแชมป์เอฟเอคัพได้สำเร็จนั้นเซ็นสัญญากับสิงห์ผงาดเป็นเวลา 4 ปีนะครับหรือว่าจนถึงปี 2024 ขณะที่ค่าตัวตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 800 ล้านบาทแหละครับทั้งนี้มาร์ติเนสเป็นนักเตะใหม่รายที่ 3 ที่แอสตันวิลล่าดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากแมตตี้แคชแบ็คขวาที่ซื้อมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็โอลลี่วัตกินส์กองหน้าที่ดึงมาจากเบรนท์ฟอร์ด ชูสละครับคืนเวทีพรีเมียร์ลีกอีวานโนวิชเซ็นซบเวสต์บรอมเรียบร้อยบลานิสลาฟ อีวานโนวิชอดีตปราการหลังจอมแกร่งของเชลซีคัมแบ็กสู่เวทีลีกสูงสุดเมืองผู้ดีอีกครั้งนะครับด้วยการโยกซบเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแบบไร้ค่าตัวเรียบร้อยพร้อมเปิดใจ happy สุดๆที่ได้กลับมาโลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งแหละครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนน้องใหม่หน้าเก่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันได้ทำการคว้าตัวบลานิสลาฟ อีวานโนวิชกองหลังประสบการณ์สูงเลือดเซิร์ฟมาร่วมทีมด้วยสัญญา 1 ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยอดีตปราการหลังเชลซีในวัย 36 ปีย้ายมายังถิ่นเดอะฮอร์ทอนส์แบบไร้ค่าตัวหลังจากหมดสัญญากับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กโดยเจ้าตัวจะได้สวมเสื้อเดอะแบ็กกี้หมายเลข 20 สู้ศึกฤดูกาลนี้แหละครับทั้งนี้อีวานโนวิชประสบความสำเร็จอย่างมากในการเล่นให้กับเชลซีนะครับช่วงระหว่างปี 2008 ถึง 2017 โดยลงเล่นให้กับสิงห์บลูส์ไปทั้งสิ้น 377 นัดและก็ทำไป 34 ประตูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 สมัย FA คัพ 3 สมัยลีกคัพ 1 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 สมัยและก็ยูฟ่ายูโรปาลีกอีก 1 สมัยแหละครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ